ค่ะมะละกอต้นนี้นะคะ ยอดด่างหงิกเหลือง คาดว่าจะเป็นไวรัสนะคะ แต่ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ จะทำตามตำราที่มีมา ที่เคยศึกษามาคือให้ตัดทิ้งเลย ก็รู้สึกเสียดายค่ะ เพราะว่าลูกมีเยอะเลยค่ะ แต่ถ้าเอาไว้ ก็คาดว่าจะลุกลามไปยังต้นอื่นได้ ค่ะ ต้นกระเทยที่พูดค้างกันไว้ในวันนั้นนะคะ ต้นกระเทยที่ออกลูกมาจะเป็นลูกยาวค่ะ ผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ